ดีใจด้วยเงินเข้าแล้ว 10,000 บาท วันนี้คลังโอนให้อีก 1 ล้านคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ลงพื้นที่มาพบกับผู้ที่ร้องเรียนและชี้แจงว่าได้รับมอบหมายจากนายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ลงพื้นที่ดูแลประชาชนที่มาร้องเรียนทุกวันสำหรับในวันนี้พบว่าจำนวนผู้ที่มามียอดลดลงน้อยกว่าทุกวันในช่วงเช้ารับรายงานว่ารับคำร้องไปแล้ว 1,300 คนโดยกระทรวงการคลังจะเปิดให้ตั้งโต๊ะถึงวันที่ 15 พฤษภาคมเท่านั้นจะขยายต่อไปอีกหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายอย่างไรก็ตามปัจจุบันโอนเงินเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทให้ผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วกว่า 11.8 ล้านคนซึ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจึงเป็นสาเหตุให้คนเดินทางมาร้องเรียนน้อยลงโดยกระทรวงการคลังจะเร่งโอนเงินให้ผู้ที่ตรวจสิทธิ์ผ่านแล้ว 14 ล้านคนภายในสัปดาห์นี้ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้สั่งการให้สรุปมาตรการทั้งหมดในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ก็จะได้รู้ว่ามีใครที่ได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์และกระทรวงการคลังประเมินว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 16 ล้านคน ทั้งนี้ในส่วนของวันนี้นะคะวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 ก็จะมีการโอนเงินให้อีกจำนวน 1 ล้านคนนะคะ และจะจ่ายเงินวันละ 1 ล้านคนจนถึงวันศุกร์ที่ 15 พฤษภาคมและครบ 14 ล้านคนจากผู้ผ่านเกณฑ์ที่คาดการทั้งหมด 16 ล้านคนซึ่งก็มีรายงานนะคะว่าวันที่ 13 พฤษภาคมก็คือวันนี้นะคะคลังได้โอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์รอบนี้จำนวน 1 ล้านคนนะคะและมีผู้ได้รับเงินอย่างต่อเนื่องการโอนเงินก็จะยังดำเนินการต่อไปตลอดของวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ ส่วนสถานะที่แน่ชัดในการโอนเงินนะคะก็จะยังคงเป็นสถานะสีเขียวนะคะนั่นก็คือท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดแต่ก็อาจจะมีสถานะอื่นร่วมด้วยนะคะที่จะได้รับเงินในวันนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็มีการโอนเงินก็จะเริ่มโอนตั้งแต่เวลา 01:00 นเป็นต้นไปเลยนะคะผู้ที่ลงทะเบียนก็สามารถตรวจสอบได้จากบัญชีส่วนตัวและในส่วนของเวลาอัปเดตสถานะใหม่บนเว็บไซต์ก็จะเริ่มต้นในเวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ